ไม่ใช่ว่าห้ามวิจารณ์ได้พี่น้องวิจารณ์ได้อยู่ แต่ก็จะ ขอบล่ำเขตหลายนะ
บางคนก็คือว่า มันคือเรื่องจริงรับให้ได้ดิ
คอยถามว่าเดี๋ยวจะเฝ้าคอยบอกก่อน
สิมา สิมาจริงอีหยังหญิง
คอยถามว่า เรื่องจริงอะไรอึ่งอ่างมันงามขนาดนี้บ่
<laughs> อึ่งอ่างอึ่งอ่างมันงามขนาดนี้
เขาเรื่องอ่างงามขนาดนี้ว่าขายได้ไรแล้ว บ่กินพร้อมเอาเป็นเมียพร้อม
เอามาเป็นเมียเอาอึ่งมาเป็นเมียเหรอ
แม่น อึ่งบ้านใดมางามมัน เดี๋ยวบางหนาเฮ็ดจุรวยดิ
อยากได้หยังวะบัดนี้
บ่จากใจ คือเนี่ย
มาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินตำหมึกกระดองจ้าอุ้ย
เผ็ดเผ็ดแซ่บๆครับ
ไอเนี้ย คือนั่งทางขาค่ะแค่
มันอยู่สิแล้วเฮ็ดอะไร
อามาทางขากันเลยโอ๊ยโอ๊ย
เออเออ
โอ๊ย
เออ
นั่งดีๆ
เจ้านั่นแหละ นั่งขาทางขาทางไม่ใช่ทางยังก็ดอกกระเดือเท่านี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันแหย่ข่อยแหม
โอ้
มันข่อยบ่มากทางขานั่น
ตัดออกเด้อ
บ่ตัด
โอ้ เอาแต่กูไปขาย
นี่ล่ะ เอา
ตัดออกอย่าอายเขาอย่าอายคน
เลียวๆเนาะ
โอ้
เจ็บไหมล่ะ
ก็ย้อนว่าทางอีหยังไปอยู่นั่น
ไหนดูหน่อย ป๊าดเป็นรอย
ดูซ้ำทาเป็นห่วงอยู่นี่ไปกินตัดออกเอา
คือเป็นศูนย์
ทุนเนาะ
ศูนย์แบบนี้มันน่ารักเลย
โอ้สร้างละ วนเจ็บบ่อย
มา หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพอกันอีกแล้วค่ะก็หนุ่ยกับเบียร์ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำหมึกกระดองจ้ามื้อนี้บ่มีเส้นเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
มื้อนี้เศร้าเป็นเด็กเส้นมื้อหนึ่ง
ปลาหมึกตัวใหญ่ๆจ้าพี่น้องจ๋า
โอ้พี่น้อง
ราดน้ำเลยบ่อ้วน
หลานเลยครับหลานเลยโอ้ยมาพี่น้องมา
เปิง
แซ่บกันครับผม
มา แซ่บๆจ้า โอ้
แกงผักชีลาวเอา ว่านะกันใหญ่นี่ ครับ
ครับ
โอ้พี่น้อง ลมก็ลมโพดแดดก็แดดโพด
<laughs> หน้าฝน อุ๊ยแดด
หน้าฝนจังได
หน้าหนาว
เจอข่าวเนี่ย
ลบแดด
ลืมมึงเจ้าคือข่าวเลย ป้าเฮาบ่ต้องกินดอก
เฮ้อ
<laughs> บ่ม่วนเนาะหัวพี่น้อง
เพิ่นนี่เอาแล้วจะอยู่บอกไป
ไปเอาน้ำจะไปเอาน้ำ ไปเอาพี่น้อง
ปาด อ้วน บักฮุงเฮิมจ้ะพี่น้องสีแบบนี้คือบักฮุงเฮิมเด้อจ้ะพี่น้อง
แซ่บครับ
มา ราดน้ำจ้ะพี่น้อง อ๋อบ่เห็นบ่เห็น ราดน้ำตำ แบบนี้เลย มามับเขาให้
เว้ย ต้องพี่จ้อง
น้อยหนึ่ง เกือบคุณดัง แซ่บ เอาหมักแตงก็เป็นแนวนี้
ไปง้อ
<laughs>
โอ้
แบบ
โอ้ จัด
ใบใหม่มันอันนะ
เรียกให้จำ ไปแข้งขาว
คุณนะ ผมหนามาก จนแสกเลย
ผู้ใดคือว่าเจ้าคืออึ่งอ่าง บาด เมียคนละงามแท้ ว่าเมียคนคืออึ่งอ่างอยู่
เขาเจ้า หรือให้เขาเจ้าเว้าไป
บ่ได้
ความสุขของเขาเจ้าเนาะ
บ่ได้
บ่ได้ มื้อวานศูนย์วือวือบอกว่า
ความสุขของหมู่เจ้าแต่ว่าความสุขของข่อย
ความสุขของไผ
ของข่อย
<laughs> ของหนุ่ย อืม
ก็เลยบอกเพิ่นว่า จะลองเบิ่ง มีคนไปบูลลี่เจ้า คือภรรยาของผมเนี่ย
อืม
เจ้าคิดจังได ก็เลยขอบคุณคำแนะนำเพิ่น ก็เห็นละ
ไม่ต้องไปว่าเขา
คิดเอาเองนะคนละ
เขาว่าให้ผู้อื่นเขาอาจจะเจ็บจะปวด เขาอาจจะไม่ชอบแต่ว่า
เป็นทุกข์เป็นทุกข์เป็นทุกข์
หา ด่าเบียร์เบียร์ไม่อะไรหรอกไม่สนใจ
ไม่ก็คิดดูว่า คิดได้ไง
ถ้าว่า ครอบครัวเบียร์เบียร์จะโกรธแต่ถ้าด่าเบียร์เบียร์ไม่โกรธหรอก ด่าไปโลด แต่ถ้าด่าต่อหน้าเนี่ย มีปากแตกอ่ะ
ตัวเพชรวะส่วน
อย่าบอกต่อหน้าละกัน <laughs> แม่นปะ อย่าพูดต่อหน้าละกัน
โคตรตัวหนาจังละ
ป๊าด บอกฮู มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน
ไม่ใช่ว่าห้ามวิจารณ์ได้พี่น้องวิจารณ์ได้อยู่ แต่ก็จะ ขอบล่ำเขตหลายนะ
บางคนก็คือว่า มันคือเรื่องจริงรับไม่ได้ดิ
คอยถามว่าเดี๋ยวจะเข้าคอยบอกก่อน
สิ มาจริงอีหยังหญิง
คอยถามว่า เรื่องจริงอะไรอึ่งอ่างมันงามขนาดนี้บ่
<laughs> อึ่งอ่างมันงามขนาดนี้
เขาอึ่งอ่างงามขนาดนี้ว่าขายได้ไรแล้ว บ่กินพร้อมเอาเป็นเมียพร้อม
<laughs> เอามาเป็นเมียเอาอึ่งมาเป็นเมียเหรอ
แม่น
<laughs>
อึ่งบ้านใดมางามมัน เดี๋ยวบางหนาเฮ็ดจุรวยดิ
อยากได้หยังน้อบัดนี้
บ่จากใจ คือเนี่ย ผมบ่ผิดครับขอโทษขออภัยครับแต่ผมว่าผมบ่ผิดนะ
หืม
อึ่งเขาเป็นสัตว์ คนก็คือคน
อืม
น่าบอกให้แยกแยะครับ
อืม เดี๋ยวมารวมกันเนาะ
ฝาก บอกไว้ให้คิดมันคนละอย่างกันครับ การใช้ชีวิตของคนน่ะถ้าไปใช้ชีวิตอย่างอื่นน่ะตาย เจ้าชีวิตมุดรอดได้ทำบ่เจ้าไปอยู่บ่
คือสิอยู่ ปากแบบนี้คือสิอยู่ไผบ่ได้หรอกเนาะ
ไม่หรอกบอกเมียข่อยทุนเนี่ย
อืม
บอกข่อยเขาบ่ทุนซ้ำบอกเมียเนี่ย อึ้งอ่างไว้นี่แม่โห คันว่าสร้างผมบ่เครียด
<laughs>
อึ้งอ่างน่ะ
ทำไมป๊าแต่ว่าหนูจะชอบกินอึ่งอ่างนะ
อึ้งอ่างสังสีมาสูง173ขึ้น
อืม
คันว่าสร้างเขาบ่เครียดเด้
อืม
อึ้งอ่างเนาะ ต่อหม้ออยู่ บ่มีสิทธิ์ย่างกระโดดทำเขาจะได้ทำ ไม่เอาเหมือนไม่บูลลี่กันนะครับ อันนี้เขาบอกบ่ได้ศูนย์ดอก ผมบ่ได้ศูนย์เลยผมบอกให้เลย ผมบ่ได้ศูนย์ ไม่ต้องบอกหยอกครับแต่ว่า เพิ่นบอกอีหลีล่ะ แต่ว่าผมก็บ่อยากให้บอกดอกคือแบบคนเราน่ะมันมีมุมที่สวยงามเฉพาะความคิดของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าไปลุกล้ำในส่วนนั้น บอกเลยว่าน้องเบียร์ แต่ก่อนสวยกว่านะคะยังก็ได้บ่ได้ว่าเด้ อึ้งอ่างวันนี้ โอ้ ลูกก็มีพ่อมีแม่เนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเอาอึ่งอ่างมานั่งกินโชว์ป่ะใช่ไหม
เดี๋ยวหน้าฝน กลับไม่เบิ่งบ่ ก็น้องเบียร์ผู้ใดงาม
<laughs>
มันเทียบกันไม่ได้นะพี่น้องมันเทียบกันไม่ได้
แต่ว่ามันมีคนมาคอมเมนต์อยู่นะหน้าอึ่งอ่ะ เขาบอกว่า เหมือน กินตัวเองเหรอบ่ฮะ
หน้าอึ้งยังหน้าใหญ่กระดอก
หน้าเหมือนกันเลยเพื่อนมา
<laughs> คลิปนี้ ขอระบายเลยพี่น้อง เว้นดอกกันผมบ่ตกก็อยู่อย่างก็บ่ระบายดอก
<laughs>
สู้ในเมียพ้องกัน
มา พี่น้องจ๋าตัวใหญ่ๆเลยหมึกกระดอง
คือแบบว่า ทุกคนนะพี่น้องฮะ เขาบ่เท่าบ่เลย ขอระบายนะ
ก็เป็นจมๆไปเลย
เรียกว่าตำเป็นเพชรนี่แหละ ทุกคนน่ะ น่ารักเบิดทุกคน บ่แต่ผู้เว้าหรือว่าน้องเบียร์หรือไผก็สร้าง งามงามที่ใจใช่ใบหน้าเขายังว่าอยู่ แม่นบ่พี่น้อง
สมัยก่อน เพื่อน มันจะมีเพื่อน ตอนเพื่อนไปเจอหนึ่งครั้งแรกอะ มันบูลลี่อะ บูลลี่ว่าไม่มึง
ใคร
ไม่พูดชื่อสิ บอกว่า มึงทำไมชอบคนนี้อ่ะมึงคบไปได้ยังไงดำดำ
เป็นอะไรเนี่ย จำแต่จิตใจดีเด้พี่น้อง
ตอนนี้ผัวมันดำกับผัวเบก
คนเราไม่จำเป็นต้อง จะมาหล่อจะสวย หนึ่งคนสองคน จูนของหากันได้พ่อ สอง เห็นหยังไว้วางใจกันเป็นทุกคน
ป้าคือเผ็ดแท้
ไว้อะ เด็ดอยู่กินแต่มึง
เผ็ดเว้ย
กินแต่มึงนะ
ก็เผ็ดโพด
คอยซูนเนาะ คอยซูนตกโต๊ะกับพ้องกัน
เนี่ย
พี่น้องคือแบบว่า ผมไม่ว่าอะไรแต่ว่า พี่น้องเขายังว่าผมดีว่า ตาสวด บางครั้งมันนี่ก็บ่เคยว่าแต่ว่าเมียผมนี่อึ้งอ่างว่าซั่น ศูนย์ ศูนย์
ชักจะเริ่ม สงสัยแล้วว่าเขาด่าหรือเจ้าด่าเหรอ
ค่อยนะด่า
<laughs> อืม
แต่ว่า กราบขอบพระคุณ พี่น้องที่ให้การสนับสนุนเนาะ
อืม
มันจะมีอยู่ 0.01 จาก 100%
อืม
0.01 แคลดก็มาบ่คือหมู่ ผมจำคำว่าแคลดเนาะพี่น้องเนาะ แคลด
เออ <laughs> อี มันฟ้อง
มัน
มันฟ้องอ่ะ
ผมก็ช่าง
<laughs>
คนก็สั่ง
บ่ไหวแสบ เผ็ด
แต่เขายังกินบ่ได้เนาะ
สมพ่อดอกมันเบา
กินแต่บักแดง
อ๋อ
เวลาเบ้านี่ล่ะ พอได้ให้พี่น้องฟังกันละ เรื่องอดตกใจ เป็นยังจะมาบอกให้กันดูมองแม่เดินพ่อแล้วคนเราเนาะพี่น้องเนาะ คนเล่าเนาะ ประเทศไทยเนี่ยคันว่าล้ำเส้นกันล่ะ สงบสุขคำเดียวพี่น้อง
อืม
บอกเลย ทั่วโลกซะ ถ้าบ่ล้ำเส้นกันน่ะคำว่าสงบสุขน่ะมีความสุขทันที
เหมือนนี้
ไปปิดคลิปบัดนี้
<laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะไพ่มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่เด้อค่ะ สำหรับคนที่ชมเบียร์ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ติที่ อย่างเรื่องการกินหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่านะ
ไม่ว่ากันค่ะ หรือว่าด่าก็บ่ว่าดอกจ้ะ
พอน้อมรับไม่ว่า
พี่น้องบางเทื่อก็แบบปล่อยผ่านแต่ว่าอย่างที่เบียร์บอกว่าเบียร์น่ะ ไม่ได้เป็นคนตอบเม้นเบียร์ก็จะปล่อยเบียร์ก็จะไม่ค่อยได้เห็น
ผมนี่พี่น้อง
แต่หนุ่ยนะเป็นคนตอบคอมเมนต์เขาก็จะไม่ชอบนะคะ
ผมตอบคอมเมนต์แต่ว่า น้อยๆนะผมสิเป็นแบบนี้
เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ